หลายคนหวังว่าปี 57 มันจะเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนี้ดูกลาโหมได้มาสัมผัสทหารใกล้ชิดยิ่งขึ้น วิเคราะห์มองมุมมองทหารตรงนี้ยังไงฮะ
ไม่มีใครกล้ารับรองหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมหรือไม่เกิดขึ้น แต่ว่าผู้นำเหล่าทัพที่ผมมาทำงานด้วยแล้วมาเจอเนี่ยผมคิดว่า mindset หรือมุมมองเขาเนี่ยมันมี ความก้าวหน้าและทันสมัย และเขาเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน ซึ่งเป็นความท้าทายที่มันกระทบอยู่ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจแต่ละครั้งคราวนี้ในการแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องมองผลกระทบที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามันไม่เกิดขึ้นง่าย แต่ไม่มีอะไรเป็นหลักประกันว่ามันจะไม่เกิด เพราะฉะนั้นถ้าอยากไม่อยากมันเกิดเราทุกคนก็ต้องใช้กระบวนการที่มีอยู่เนี่ยแก้ไขปัญหามากขึ้น จะใช้การ มีส่วนแสดงออกหรือการ เดินขบวน ผมว่าก็ใช้ได้ตามสิทธิที่รัฐธรรมนูญให้ความรับรองไว้นะครับ ระบบประชาธิปไตยก็ยอมรับในความเห็นที่แตกต่างกันอยู่แล้ว เพราะ ประชาธิปไตยมันคือความหลากหลาย มันคือสีสันนะครับที่ดึงเอาความเห็นต่างๆในสังคมมาร่วมกัน ไม่มีทางที่จะทำให้สังคมเห็นมัน พร้อมกันทั้งหมดอย่างเป็นเอกฉันท์ นะครับ แต่ว่า เราใช้เสียงส่วนใหญ่เป็นกระบวนการในการตัดสิน ถึงแม้เสียงส่วนใหญ่มันจะมี ความผิดพลาดบกพร่องก็ดี แต่ว่าระบบประชาธิปไตยมันก็มีระบบตรวจสอบที่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะดีขึ้นเนี่ยมันมี เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสังคมปัจจุบันมันจะพัฒนาไปในแนวทางที่ดีขึ้น มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น การที่จะเกิดแบบอดีตเนี่ยมันคงไม่เกิดแบบนั้นแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนนี่ก็ต้องไปช่วยกันดูและช่วยกันแก้ไขปัญหา
หลายคนมองว่าปัจจัยหนึ่งก็คือความขัดแย้งทางการเมือง ตรงนี้หลายคนมองว่าปัจจุบันการเมือง มันจะเริ่มนั่นไหมฮะอย่าง